สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแกะซองสุ่ม Kickingummy Gochizo ครับ โกจิโซ Kicking Gummy แบบสุ่มนี้นะครับผมก็จะอยู่ใน DX Rider Gochizo ซีรีส์3นะครับผมอันนี้ผมก็ซื้อสุ่มแยกมานะ ก็ได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วครับผมได้มาก่อนเข็มขัดซะอีกนะครับผมก็ไปเจอกับที่โรบินสันแถว ที่ทำงานนะครับก็เลยซื้อไว้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นล็อตไทยนะครับเพราะว่ามีตัวสติกเกอร์ของ Dream Toy ชัดเจนเลยนะก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองแกะกันนะ ตัวนี้เป็นซองสุ่มอย่างที่บอกนะครับผมก็จะสุ่มหน้ายิ้มแบบนี้นะ วันนี้นะเราจะเปิดดูด้วยว่าเราจะได้หน้ายิ้มแบบนี้ไหมหรือแบบหน้าธรรมดาแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองทายมากันได้เนาะว่าผมจะได้แบบไหนนะครับจะมือทองหรือเปล่านะ ก็มาดูแพ็กเกจของเขากันก่อนนะครับแพ็กเกจโกจิโซเนี่ยก็จะเป็นเหมือนซองขนมเยลลี่นะ ก็ผมไม่รู้ว่าเด็กๆสมัยนี้จะเกิดทันหรือเปล่านะจริงๆในเซเว่นก็ยังมีอยู่นะครับที่มันเป็นขนมเยลลี่อันเล็กๆแข็งๆสีๆอ่ะ เมื่อก่อนผมกินบ่อยมากซองจะเป็นแบบนี้ครับในเซเว่นอ่ะเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะลองไปซื้อกินได้นะ นี่ก็ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นเกี่ยวกับ ข้อมูลของตัวมันเนาะ ด้านหน้าก็จะมีตัว เข็มขัดนะครับตัว Henshin Belt Gavv นะครับผม กำลังลองใส่เจ้าโกจิโซอันนี้อยู่นะแล้วก็ตัวกาบุเนาะ แล้วก็ตัวก่อน โกจิโซ Kicking Gummy ก่อนจะ transform มาเป็นหน้านี้หรือหน้านี้นั่นเองนะครับผม มีเขียนบอกตรงนี้เนาะว่า Kicking Gummy นะครับ โอเคผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะแกะยังไง ไม่ให้มันขาดดีนะ เพราะว่ามันติดอันนี้ไง เดี๋ยว มาลองแกะกันเลยดีกว่าไหมจะได้ไม่เสียเวลานะครับ แกะได้ครั้งเดียวนะครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ก่อนเลยนะครับผมกลัวขาดมากๆเลยทีเดียวเชียวนะ ฉีกเหมือนขนมใช่ไหมไปดูวิธีมาเหมือนเขาบอกว่าให้ฉีกแบบขนมนะครับแต่ว่าไอ้สติกเกอร์ Dream Toy เนี่ยโอ้โห แปะซะ ลอกออกก่อนได้ไหม ลองดูนะ แบบนี้เนาะ ลองก็ไม่ได้ใหญ่เกิน แกะยังไงวะทุกคน จะฉีกแควกก็ไม่ได้ อ๋อฉีกนี่ไงฉีกนี่ก่อนใช่ไหม โอเค พอจะเข้าใจละ แกะมาก่อนฟรีบออกมาแล้วก็ ฉีกกลางใช่ไหมครับ หากลางไม่เจอเลย ได้ละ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  นี่ขาดแล้วทุกคนในซองมีอะไรไหมเนี่ย มีโกจิโซ1ตัวเท่านั้นนะครับผมแอบไว้ก่อนดูซิ ในซองมีอะไรอีกไหมไม่มีเลยบอแบโอ้โหประหยัดทุนมาก นี่นะครับ270ที่ผมไปสอยมานะ ออกมาแล้วซองขนมเรา มาพระเอกของเรานะดูซิจะได้หน้าปกติไหม ฟ้าบ เห็นแบบนี้ เห็นแบบนี้แล้ว เห็นแบบนี้แล้วยังไงต่อ ที่แน่ๆคือ มันเป็นสีแดงแหละแน่นอน ถอดออกฟ้าบ เอาถอดยังไงวะเนี่ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะถอดไม่ออก ออกแล้วออกแล้ว นี่นะครับจะลองแล้วนะ จะยิ้มไม่ยิ้ม1 2 3พาม <laughs> หน้าปกติทุกคน โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็จริงๆก็คืออยากได้ทั้งสองหน้าแหละจะหน้าพิเศษหรือหน้าปกติก็เอามาเล่นให้มันครบชุดนะครับผมอันนี้ก็เป็นโกจิโซที่ เพิ่มพลังให้กับตัวกาบุที่จะสามารถทำให้กาบุเท้าโตได้ ใช้ท่าไรเดอร์คิกนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดีกว่านะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเจ้า Kickingummy Gochizo อันนี้กันนะครับผมก็ขอตั้งเอียงๆหน่อยแล้วกันนะจะได้เห็นทั้งตัวมันนะครับผมโอเคมาลองเลยดีกว่า เป็นกัมมี่นะครับผม เป็น Kicking Gummy เฉยๆเลยนะครับแล้วก็เป็นไฟสีส้มนั่นเองนะครับ ลองหมุนอีกทีซิมีอะไรแตกต่างไหม โอ้ติดติดติด ก็ได้ยินว่าเสียงขี้เกือ ก็น่าจะเป็นการใช้ท่าไม้ตายอะเนาะโอเคเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถึงแม้ว่าจะไม่สมหวังไม่ได้หน้าพิเศษนะครับผม แต่ก็ได้โกจิโซมาเล่นเพิ่มอีก 1 อันแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีโกจิโซอีก กี่อันเนี่ย เป็นเซต1กับเซต2นะครับ เป็น 6 อันเนาะ แล้วก็ยังมีโกจิโซสุ่มอีก 1 ตัวด้วยนะครับผม เดี๋ยวใครเป็นแฟนของตัวกาบุเนี่ยก็ติดตามรอได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีซีรีส์กาบุออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ซีรีส์ของไรเดอร์ตัวอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้ดูเร็วๆนี้นะครับ ก็จะเป็นไรเดอร์เป็นเกมคาไรเดอร์อีกอันหนึ่งนะครับผม แล้วก็อาจจะเป็นเซตของกีดเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมตอนนี้กำลังเก็บสะสมของกีดนะครับ แล้วก็ไรเดอร์คนอื่นๆเนี่ยจะทยอยทำออกมาให้ได้ดูนะครับ แล้วก็เซนไตเบเบดเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้ไปแล้วนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมนะครับ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ